สวัสดีครับอยู่กันเกม Teamfight Tactics นะฮะอ่ะวันนี้อยู่กันกับเอฟเฟกต์สนามที่เราไม่สามารถเลือกไอเทมได้นะแต่จะเป็นการโหวตมากกว่าว่าจะโหวตรับเป็นอะไรเงิน เอ็กซ์ พี หรือว่าอะไรที่มันมีมาให้โหวต Augment ชิ้นแรกนะฮะก็เดี๋ยวหยิบเป็น Artifact ดีกว่านะครับ Artifact Anvil ดูเหมือนจะเป็นอะไรที่ไปได้ไกลมากสุดแล้วเพราะดูอันอื่นแล้วมันไม่ค่อยน่าสนใจ สำหรับตัวตอนนี้ฮะเราก็จะมีเป็นบาซันนะครับขึ้นมาเป็นขั้นที่หนึ่งเอามาแทงแล้วก็ไปเวลสี่มีวายมาในร้านค้าฮะในคลังเราก็มีเป็นโอเลียนานะครับอาจจะเก็บไว้ทำเป็นนี่ดีกว่าพิวโอเวอร์ เดี๋ยวดูก่อนฮะว่าตัวสามบาทมาตอนไหนถ้ามาช้าก็อาจจะไม่ทำนะครับหรือถ้ามาเร็วเราก็จะปั้นทีให้กันส่วนในรอบนี้ครับไม่มี damage นะฮะผมพยายามเคลียร์ตัวเก็บเงินแล้วเดี๋ยวไปหาตัวแพงเล่นตามปกติ ยังคงไม่มานะครับมีเซตมีทายาแล้วก็จิงนะที่เป็นตัวสองบาทอ่ะจัดไปดึงมาดองไว้ก่อนแล้วก็รอบนี้ใส่จิงไปฮะจะได้มี damage ขึ้นมานิดนึง รอบนี้ครับเจอกับอินโวเกอร์ฮะด้านหน้าก็บาซันเหมือนกันอักเวนก็หยิบมาเป็นบลัดมันนี่นะฮะก็คือเมื่อเสีย เอช พี ฮะจะได้ทองมาแทนครับก็ทุกๆสาม เอช พี จะได้หนึ่งทองและดูเหมือนว่ารอบนี้เขาจะไม่ได้ทองนะฮะ <laughs> ผมแต่ มาฮะตัวสามบาทแต่ไม่ใช่ตัวที่เราต้องการเลยนะฮะต้องการตัวของ Pure Over ฮะแต่เดี๋ยวหยิบมาไว้ก่อนนะเผื่อว่าจะได้ปั้นครับก็จะมีหน้าเล่นก็บาซันซอสเลอร์ งั้นเราก็เก็บเงินกันเลยนะครับผมไม่เก็บตัว Pure Over ละผมจะเก็บเงินนะครับรอบนี้เจอกับ เอ เอฟ เค พอดีฮะก็ชนะไปเป็น Augment เอ เอฟ เค นะครับไม่ใช่คน เอ เอฟ เค นะครับ <laughs> เขามาเก็บเงิน และนี่คือเอฟเฟกต์ของสนามนะครับก็จะมีสุ่มมาเป็นกล่องปริศนา มี Component Anvil แล้วก็ตะหลิวนะครับผมอยากได้เงินจริงๆผมอยากได้เงินก็เดี๋ยวไปกล่องปริศนาแล้วกันฮะมันน่าจะพอมีงงมีเงินบ้างต้นเกมเราต้องการพวกนี้นะฮะซึ่งก็ดูเหมือนว่าไม่ต้องสุ่มกันเลยนะฮะ โอเคฮะต้องมาสุ่มเองครับว่าจะได้ไอเทมเป็นอะไรฮะวันนี้ก็จะเลือกไอเทมยากหน่อยก็จะมี Reforger ฮะมี Component มาให้เราเลือกนิดหน่อยมีที่ถอดไอเทมฮะแล้วก็ Duplicator นะฮะซึ่งจะได้แค่ตัว หนึ่งถึงสาม บาทนะไม่ใช่อันใหญ่ ไอเทมเราจะยังไม่เลือกนะผมยังไม่ตัดสินใจว่าผมจะเล่นอะไรเดี๋ยวดูไอเทมรวมๆก่อนนะครับว่าจะไปทางไหนดีเพราะว่าของแท้งตอนนี้ก็ยังไม่มีนะฮะเก็บ Anvil ไว้เลือกทีหลังดีกว่าซึ่งถ้าจะมาทางเวทเนี่ยมันก็จะต้องการน้ำตากับถุงมือนะครับถ้ามีก็น่าไปแต่ถ้าไม่มีมันก็ได้กุนซูมีดาบอันหนึ่งไปทางกายภาพได้ อ่ะไม่มีตัวอะไรน่าเล่นเลยนะฮะรอบนี้ก็เก็บเงินไม่ได้ครับนอกจากจะขายตัวสามบาทอย่างคาตาลิน่าซึ่งจะปั้นก็ปั้นได้นะครับขาดแค่ถุงมืออันหนึ่งมีใจแอนมีจีเวลกันเล็ตก็เพียงพอ ก็เดี๋ยวลองดูฮะว่ามากี่ตัวครับก็น่าปั้นตัวสามบาทอยู่เหมือนกันฮะมี duplicate อันเล็กอยู่ตัวสามบาทก็เลยเป็นอะไรที่น่าปั้นฮะเอาขึ้นสามดาวได้ง่ายกว่าตัวนึงนะ <laughs> รอบนี้ครับเจอกับ Invoker นะครับแนวหน้าเราเริ่มหายไปแล้วโซลกาใส่เป็น Archangel แล้วนะฮะและก็เรียบร้อยครับไม่ไหว อืมตัวมาไม่สวยเลยโอเคผมไปนี่แล้วกันนะฮะ Multicaster คู่กับ Sorcerer ดูเหมือนจะเป็นอะไรที่น่าจะเข้ากันได้ดีนะครับตอนนี้ก็มีบาซันนะครับซึ่งถ้าเราจะไปทางคาตาลิน่าเนี่ยมันจะต้องมีด็อกซัสเพิ่มความแรงมากกว่าบาซันเพราะว่าโรกนี่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากมาย ไอเทมฮะมีแค่ดาบอันเดียวที่เพิ่มขึ้นมาฮะนอกนั้นก็คือตัวทั้งนั้นเลยก็พอได้อยู่นะครับเราต้องการน้ำตาต้องการถุงมือและก็จะครบไอเทมเซตของ damage ฮะเราจะได้เป็นโชจินใจแอนและก็จีเวลกันเลต ที่หลักจะอยู่ที่น้ำตานะฮะถ้าไม่มีน้ำตาก็คือไม่ปั้นดีกว่า <laughs> มันอาจจะมาช้าบ้างฮะรอบนี้ครับเจอกับ Invoker ฮะอุ้ยวันนี้ Invoker เยอะจังเลยและตัวยอดนิยมอย่างทาลิกอย่างสเวนที่เราจะต้องมีเนี่ยตอนนี้เราก็ยังไม่มีเลยเหมือนกันฮะ Augment ที่สองฮะแพนโดล่าผมว่าไอเทมโอเคแล้วตอนนี้ขาดแค่ไอเทมแทงนะฮะ Double Trouble ว่ะไม่มีแววที่จะปั้นขึ้นได้เลยครับ Double Trouble ก็เหมาะกับตัวถูกๆอ่ะจะได้เอาสามดาวขึ้นได้ง่ายๆนะฮะแล้วก็จะได้สองดาวมาฟรีตัวหนึ่ง โอเคครับไม่มีทางเลือกไปนี่ดีกว่าฮะ เอ็กซ์ พี จะได้สุ่มหาตัวเล่นกันได้เร็วๆฮะรอบนี้ก็ Miss Fortune ฮะ Strategist เก็บไว้ก่อนน่าจะได้ใช้ถ้าสเวนมาเราจะได้เป็น Strategist ขั้นหนึ่งนะฮะเพิ่ม เอ พี ส่วนโซน่าอะไปแทนทาริยาแล้วกันครับ Multicaster ก็จะยังอยู่และก็เดี๋ยวเราเก็บเงินสี่สิบนะครับ ขายทาริยาทิ้งไปนะฮะเอาเงินมาก่อนตอนนี้ต้องการเงินไปลงเวลอย่างน้อยถ้าเราจะสุ่มก็คือสุ่มเวลเจ็ดหาตัวสามบาทจะได้เปอร์เซ็นต์มากกว่านี้ฮะรอบนี้ครับเจอกับกันเนอร์ครับอันนี้ก็ใช้เป็นสเวนเหมือนกันฮะก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นตัวยอดนิยมสเวนทาริกซึ่งเราไม่มีเลยแย่เลยนะฮะตัวแท้งของสายเวท นี่ฮะสภาพผม <laughs> เออนาติลุสสองตัวเลยวะเปิดไอ้นี่ได้นะฮะบิววอเตอร์ อ่ะเคลียร์ตัวไปฮะเดี๋ยวเก็บเงินนะครับเราเอานาติลุสมาสองตัวฮะแล้วผมดันขายมิดฟอร์จูนทิ้งไปนะไม่ได้ทำเป็นบิววอเตอร์เลยก็ทำเป็น Sorcerer ใช้ไปก่อนครับเห็นว่าบาซาฮาสองดาวและทีมนี้เขาแบบโอ้โหมาแล้วอ่ะสี่บาทมอร์ดิไคเซอร์ฮะเราเวลเยอะกว่าแต่แท้ยังไม่มีสี่บาทใช้เลยฮะดวงไม่ดี ไม่รู้จะเอาใครแบกเลย สงสัยเนี่ยจะต้องมาเอาในวงล้อนี่แหละฮะ สักตัวหนึ่งอ่ะอะตอนนี้มี สาม ตัว สี่ บาทเนี่ยมันแบกได้ทุกตัวนะฮะ ซึ่งดูจากไอเทมแล้วนะครับ มาฟิโอราดีกว่า เอาผ้าคลุมมาทำ Bloodthirst นะฮะ แล้วก็ธนูเราจะทำเป็นไอ้นี่ได้ไททันนะครับ ก็เดี๋ยวไปลุ้นใน Anvil หาเสื้อทำไททันนะฮะรอบนี้ได้ไอเทม artifact จาก Augment ที่ผมเลือกมาตั้งแต่ตอนต้นเกมนะครับ ก็มีอะไรบ้างดูตรงนี้กันก่อนดีกว่า ค่อยทำไอเทม โอเคฮะ ได้ไอเทมดูดเลือดเหมือนกันนะฮะ ซึ่งจะดีกว่า Bloodthirst ตรงที่ว่า เอช พี เนี่ยจะค่อยๆชะลอการลดลงนะครับ ไม่ได้หายไปในทีเดียว เพราะงั้น Bloodthirst เราไม่ได้ใช้แล้วนะฮะอ่ะโอ้โห ไททันก็ไม่มี อ่า งั้นเป็นนี่ฮะ Infinity Edge แล้วกันครับ ส่วนเสื้อเดี๋ยวไปหาข้างหน้าฮะ ไม่งั้นก็เดี๋ยวใช้ไอเทมของเดมาเซียไป ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดนะฮะ รอบนี้ครับเจอกับผสานอิกเทลนะฮะ ก็จะมี สาม เลย มีอาร์คเมนมาช่วยเสริมพลังด้วยทาริกก็สองดาวนะครับ ดีและที่ไม่ได้เล่น Sorcerer ดูและไม่น่าจะปั้นขึ้น <laughs> ตัวแท้งแบบไม่มีอ่ะ ทาริกเป็นตัวสำคัญมากเลย กับอีกตัวหนึ่งก็สเวนฮะ อันนี้ก็ยังไม่มีเลยสักตัวเหมือนกันฮะในคลังเราก็ต้องหนีไปอย่างอื่นฮะ อ่ะงั้นเดี๋ยวเปิดเดมาเซียฮะ ตอนนี้เดมาเซียมาเต็มเลย ก็เอาไอเทมแสงให้กับฟิโอราไป
Ionia.
ไอเทมแสงฟิโอราก็พอใช้ได้นะครับ พอเลือดถึงกำหนดเนี่ยมันก็จะได้ max เอช พี เด้งขึ้นมาก็ไปคู่กับไอเทมดูดเลือดก็ได้ แต่ว่า damage อาจจะน้อยความถึกอาจจะน้อยกว่า ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้น่าจะหาไอเทมแทงมากกว่านะครับ ตอนนี้ไอเทมแทงไม่มีเลยที่เป็นชิ้นเป็นอันฮะรอบนี้ครับ เหมือนจะสู้ได้แต่ไม่ไหวฮะฟิโอล่ายังหนึ่งดาวอยู่ เจอเซจูนี่ฮะตีไม่เข้าครับ และก็โซลกานี่สองดาวอาร์คแองเจิลสองอันครับก็ฮิวโคตรแรง Kai'Sa ครับตัวที่สองฮะแล้วก็มีเป็นวอร์ไคเซอร์ Slayer ครับก็จริงๆปั้นได้อยู่ฮะเรามีเป็นควินที่เป็นตัว Slayer ฮะ อ่ะลองดูไอเทมครับคาถาอีกแล้วฮะไม่มีไอเทมแท้งเลย โอ้โห ธนูค่อนข้างแย่อยู่ครับไอเทมแท้งไม่มีใช้เลยฮะเต็มไปหมดงั้นเดี๋ยวผมให้ Kai'Sa สักชิ้นหนึ่งนะครับกุนซูไป โอ้โหได้เข็มขัดมาอันนึงไม่มีเสื้อเลยฮะจะได้ทำ Sunfire แล้วก็ไอเทมแสงของฟิโอราอ๋อมันได้พลังโจมตีด้วยนี่หว่าอ่าโอเคก็ใส่แบบนี้ก็ได้นะครับไททันไม่มีก็ความถึกหายไปอาจจะต้องเดมาเซียขั้นสองมาแทนเพื่อเพิ่มความถึก รอบนี้ครับเจอกับกันเนอร์ฮะมีเปิดกันเนอร์มาตัวด้านหน้าก็จะมาเป็นตัวแท้งซะเยอะเลยนะครับค้าค้ากันไปหลายภาษานะฮะเชนมีนาวติลุสมีสเวนมีซึ่งหลักๆก็น่าจะอยู่ที่กันเนอร์ครับและก็น่าจะทำเป็นไอเทมท้ายเกมฮะตัวท้ายท้ายเกมเดาๆเอาไว้น่าจะเอท็อกฮะมี Bloodthirst มีธนูอันหนึ่งไม่แน่อาจจะเป็นไททันนะ Augment อันสุดท้ายฮะ Edge of Night ครับ คนใส่ได้ความเร็วไม่เอาดีกว่า ไม่อยากได้ความเร็วขนาดนั้นฮะ Social Distance นี่สุ่มทิ้งเลยเราเล่นเดมาเซีย ต้องวางติดกัน ซึ่งก็เจอ Gift of Fallen นะฮะ อ่า เก็บไว้ก่อนนะครับ เดมาเซีย สัญลักษณ์ได้กาลิโอตัวหนึ่งอืม ผมลองหน่อยดีกว่า ผมอยากรู้ว่า Kai'Sa เดมาเซียมันจะได้ไอเทมแสงเป็นอะไรนะฮะ อยากรู้ ต้องลองครับ ต้องลอง และ Kai'Sa สองดาวพอดีด้วยฮะ ได้ใช้เลย อ่ะ สัญลักษณ์ครับอันนี้ เอ้า เต็ม โอ้โห ไอเทมเต็ม ผมไม่รู้จะใส่อะไรเลยฮะ Kai'Sa มันใส่ไอเทมไม่ได้แล้วนะฮะ เพราะเดี๋ยวใส่สัญลักษณ์ไปเราจะได้ไอเทมแสงมานี่ไง การ์ดเบเกอร์แบบแสงนะครับ ไม่ดี <laughs> ผมว่า damage ไม่พอนะฮะ แต่เรามีที่ถอดอยู่ ไม่เป็นไรใช้ไปก่อน ไม่ work เลยนะฮะ ไม่ work เลย ให้กับตัว damage มันจะไม่ค่อยคุ้ม ต้องไปให้ตัวแท้งอ่ะจะคุ้มหน่อย เพราะถ้าเป็นแบบนี้คือ Kai'Sa จะเหมือนกับได้เลือดมา หนึ่งร้อยห้าสิบฮะ แล้วก็การ์ดเบเกอร์แสงมันก็ไม่สุดฮะ damage ไปไม่สุด cri ก็ไม่มีฮะ มีแต่เร็วอย่างเดียวครับ ดูฮะ damage ยิง missile ไปนี่คือ สอง ดาวนะ ดูแล้วไม่น่า work นะฮะ เหมือนกับว่าเราเสียช่องไอเทมไปหนึ่งช่องเลยให้กับสัญลักษณ์เดมาเซีย ซึ่งจะได้เลือดเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ แต่เจอโล่นี่ก็ได้ damage ดีนะ เออ เกือบชนะฮะ แต่ดูแล้วไม่คุ้มหรอก <laughs> ผมเอาสัญลักษณ์เดมาเซียให้ตัวอื่นดีกว่านะฮะ ให้ตัวแท้งดีกว่า มันจะได้มีไอเทมแสงที่เป็นของแท้งนะครับ ซึ่งดีกว่าอะไรก็ดีนะฮะ อะไรก็ดีของแสงแท้ง รวมทั้งเลือด หนึ่งร้อยห้าสิบ เดี๋ยวมันก็พอให้ตัวแท้งได้นะฮะ อ่ะ ไปเวลแปดครับ แปะไปขำๆ เดี๋ยวสุ่มหาตัวฮะ ได้แก๊งแพงมาและ Kai'Sa มาอีกสองตัวแก๊งแพงเดมาเซียก็วางหน้ามี Bloodthirst ให้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะฮะ อ่ะ เชนครับ ควินตัวหนึ่งฮะ และเชนอีกแล้วฮะ จาวานมาด้วย อ่า โอเค โอเค ผมโละไอ้นี่ Challenger ออก ก็จะเหลือขั้นเดียวนะครับ Kai'Sa เรามีกุนซูแล้วก็ได้ความเร็วจากไอ้นั่นอยู่แล้ว Challenger เราเปิดขั้นเดียวก็ได้ฮะ อ่ะ คนไคเซอร์ครับ ไม่น่าจะได้เล่นฮะ น่าจะจบที่เดมาเซียคู่กับ Challenger ที่เหลือก็เดี๋ยวใส่ตัวแพงตัว stun อะไรประมาณนี้ครับ รอบนี้ฮะ เจอกับ Invoker โซลกะอาร์คเอ็นเจลฮะ มีคาม่าครับหนึ่งดาว damage ยังไม่พอเนาะ แล้วเผลอๆเดี๋ยวผมไปใส่เป็นเดมาเซียขั้นที่สามก็ได้ฮะ เราเอาแกงแพงออกก็ทำสามเดมาเซียได้ความถึกขึ้นมา โอ้โห ไม่ได้เลือกตัวด้วย มีพลังชีวิตครับ ได้แปดหน่วยฮะ ตัวนี้ก็โอเคอยู่ อยากได้พลังชีวิตเหมือนกันนะฮะ ไปลองดูแปดหน่วย ตอนนี้สามสิบแต้มฮะ ใกล้จะตายแล้วนะครับ แต่ที่ออกมาก็คือได้แต้มสุ่มนะฮะ โอเค ก็ได้สุ่มห้าครั้งแบบฟรีๆอ่ะ เชนสองดาว มีไอเทม component อยู่นะครับ แม้ว่าบางทีอาจจะไม่มีไอเทมนะฮะ มันก็จะมี component อันนี้แหละครับ Anvil component เนี่ยมาให้เลือกไอเทมที่เราอยากจะได้ อ่ะ ผมอยากได้ไอเทมแท้งฮะ ตอนนี้ก็เสื้อไม่มี เอาเป็นผ้าคลุมแล้วกันฮะ Dragon Claw ไป เดี๋ยวให้จาวานฮะจาวานเป็นไอ้นี่นะเดมาเซียครับจะได้ได้ไอเทมแสงด้วยก็ใส่ไอเทมสองชิ้นนะครับ รอบนี้เดี๋ยวขอสุ่มแล้วกันฮะได้โซน่ามาตัวหนึ่งครับซาย่าน่าจะไม่ได้เล่นแล้วผมทางเลือกไม่ค่อยมีฮะต้องเล่นตัวที่มีให้เกิดก่อนครับกาลิโอฮะรอขึ้นสองดาวและเดมาเซียรอบนี้ก็ยังไม่ได้ทำเจ็ดเลยฮะถ้าทำเจ็ดเราจะได้เกราะมากขึ้นนะครับ Kai'Sa ฮะสองดาวสองตัวนะครับน่าจะมีลุ้นสามดาวอยู่เอทอกครับทำเป็น Slayer ได้ฮะคู่กับควินเนาะเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนครับรอบนี้เดี๋ยวขอทำเป็นเดมาเซียขั้นที่สองก่อนฮะขอความถึกขึ้นมา Kai'Sa จะได้ยิงฟรีได้นานๆรอบนี้ครับเจอกับ Invoker ฮะวันนี้ Invoker เยอะจริงๆอันนี้สัญลักษณ์มาเป็น Invoker ฮะแล้วก็มี Strategist จาวาตอนนี้ก็มีไอเทมแสงขึ้นมานะครับทำให้ยืนได้นานขึ้นเดมาเซียเราขั้นที่สามฮะมีไอเทมแสงสามตัวซึ่งไอเทมแสงของแท้งเนี่ยอะไรก็ดีนะฮะอะไรก็ดีเลย Warmog แสงนี่ก็เด้งเลือดได้ฮะนี่ใส่ Dragon Claw อีกก็เด้งเลือดกันเข้าไปนะฮะชนะไป จาวานครับตัวที่สองฮะรอขึ้นสองดาวเมื่อกี้หนึ่งดาวยังไม่ตายเลยฮะอาริมาอืมถ้าเราจะเล่นห้าบาทก็ลดเดมาเซียเหลือแค่ขั้นสองนะฮะก็จะมีโซน่าที่เอาออกได้มีป๊อปปี้ครับแต่ป๊อปปี้เป็นบาสตันนะฮะแล้วก็ตอนนี้หน้าสี่ก็โอเคอยู่ผมอาจจะต้องเอาควินออกแทนฮะ Slayer อาจจะไม่ทำก็จะมีแค่โซน่ากับควินที่เอาออกไปแล้วเดี๋ยวใส่ตัวห้าบาทไปแทน อ่ะมาดูไอเทมฮะผมมีสองทางเลือกอ่ะก็คือไม่ถุงมือก็เสื้อทำ Sunfire ไม่ก็ Jewel Gauntlet ครับซึ่ง Kai'Sa เราจะมีใจแอนไปแทนนะฮะแล้วก็ใส่ Gauntlet เข้าไปแต่ไม่มีอ่ะงั้นเป็นเสื้อนะเสื้อก็จะเป็น Sunfire นะครับไอเทมแทงโอเคละหนึ่งเซตเสร็จไปขอสุ่มหน่อย
I never hold back.
เคซันเต้ครับอ่าโอเคตัวห้าบาทตัวห้าบาทอ่ะลงมาลงมาอย่างที่เราคิดไว้นะฮะก็คือเอาโซน่ากับควินออกไปนะครับผมอยากได้แนวหน้าเยอะๆฮะจะได้ตีฟรีๆหน่อยอ่ะเอาเคซันเต้มาซึ่งจริงๆตอนนี้มันสามารถขายป๊อปปี้ได้นะ <laughs> ก็ใส่โซน่ามาแทนนะมา buff เพื่อนนะครับเพราะว่าบาซันยังไงเราก็มีขั้นเดียวเล่นเป็นตัวสี่บาทห้าบาทดีกว่าแต่ตอนนี้ไม่ทันละขายทิ้งไปหมดแล้ว Kai'Sa ตอนนี้ก็ไม่ได้ไอเทมแสงฮะเดี๋ยวเอาถอดออกนะครับแล้วก็เดี๋ยวทำเป็น Hextech Gunblade แทนจะได้ฮิวเพื่อนได้หน่อยฮะตอนนี้ไม่มีฮิวเลยฮะก็จะมีฮิวแค่ตัวจาวานตัวเดียวที่มีไอเทมแสงฮิวกับ Dragon Claw โอเคฮะสองดาวครับจาวานเดี๋ยวผมถอดไอเทมของ Kai'Sa ก่อนแล้วกันนะฮะเอาสัญลักษณ์ไปให้ตัวแนวหน้าดีกว่าฮะได้เลือดก็พอได้ใช้ฮะร้อยห้าสิบแล้วก็ไปลุ้นๆไอเทมแสงในช่วงท้ายเกมนะครับว่าจะมีไอเทมอะไรเพิ่มขึ้นมา ทาลิกสามดาวเรียบร้อยครับหนึ่งทีมอ่ะผมให้ไซออนไปครับไซออนไม่มีอะไรตอนนี้ <laughs> ใส่แกงแพงไปแทนฮะได้เรือตรงนี้อาจจะมั่วๆหน่อยครับเพราะว่าแต้มมันเหลือน้อยผมก็ลนๆแล้วเหมือนกัน <laughs> เจอกับเดมาเซียเหมือนกันนะฮะ แต่บ้านนี้เนี่ยเขาไปเน้นทางโมดิไคเซอร์ฮะ มีสเลเยอร์ซึ่งเปิดมาเป็นขั้นที่สอง Kai'Sa ยิงไปครับ เสียดายไม่มีครีฮะ อาจจะไม่แรงมากแต่ก็พอได้ฮิวเพื่อนหน่อยฮะ ตอนนี้จาวานสองดาวฮะก็พอได้ยืนหน่อยครับ Kai'Sa ได้ฟรีฮะฟิโอล่าตอนนี้ยังพึ่งอะไรไม่ได้ครับ ยังหนึ่งดาวอยู่ อย่างน้อยก็สี่ทีมสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ลุ้นอย่างเดียว Kai'Sa สามดาวแต่ขาดอีกเยอะเลย นี่ฟิโอล่าสองดาวครับ Kai'Sa มาอีกหนึ่งตัว ขายอะไรดีวะเนี่ย ไปต้องเอาเชนออกครับ อยากได้ป๊อปปี้ออกเหมือนกันฮะ แต่เดมาเซียจะหาย <laughs> ก็ใช้ไปก่อนนะฮะ ใช้ไปก่อน รอบนี้ครับเจอกับ Invoker ฮะบาสันก็จะมีโซลกะฮะอาร์คแองเจิลสามอันครับ ช่วงนี้ก็เห็นพอสมควรเลย ปั้นโซลกะมาแบกกัน damage อาจจะช้าหน่อยฮะแต่ heal แรงครับ และยิ่งนานก็ยิ่งแรงด้วยเนาะ Sunfire เลยเป็นอะไรที่จะต้องบีบนะครับมาลดการ heal ฮะไอสายิงไปครับ heal เพื่อนนิดหน่อยฮะฟิโอล่าตอนนี้ก็สองดาวเลยครับ ก็ดีขึ้นมาช่วย damage ได้ฮะจาวานนี้ก็ยืนยาวไปชนะไปฮะ ไอเทมครับได้เลือกคู่แรกนะฮะคงจะไม่เอาตัวห้าบาทครับรอบนี้เอาเป็นนี่ดีกว่าฮะ Statikk Shiv ต้านเวทครับแหมเขาดักตัวห้าบาทผม ผมว่าผมจะปั้น Kai'Sa ขึ้นสามดาวนะครับนี่ขาดอีกตัวเดียวก็เลยจะต้องมีลดต้านเวทสักหน่อยแต่ไม่รู้จะให้ใครฮะฟิโอรานี่ก็ใช้เทมแสงไปก่อนนะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราเอาอาลีลงไปนะครับอาลีไป ตีฟรีแล้วก็ลดต้านเวทไปแล้วเดี๋ยวเวลเก้าอาจจะเอาป๊อปปี้ออกครับใส่ตัวเชนไปแทนนะแล้วก็หาตัวเดมาเซียตัวอื่นมาแปะเป็นตัวที่เก้า รอบนี้ครับก็ Invoker นะฮะ Strategist มี Miss Fortune ครับเป็นตัว Invoker ฮะแล้วฝั่งเขาได้ Life มาแล้วนะครับโอเคผมว่าผมต้องการ Life เหมือนกันนะเราจะได้ Invoker มาขั้นหนึ่งอาริตอนนี้คือไม่ค่อยสำคัญนะครับ skill อาจจะไม่ได้ skill ด้วยซ้ำเอา Invoker มาเพิ่ม mana ให้กับ Kai'Sa ดีกว่า วันนี้เราไม่ได้เน้นห้าบาทแบบทีมนะฮะ <laughs> ก็จะเน้น Kai'Sa ไซออนนะครับไซออนมาอาลีไม่ได้เล่นนะครับขายทิ้งไปอ้าวชาวานว่ะชาวานก็มีลุ้นสามดาวเหมือนกันนะฮะเอาเชนออกไปตัวหนึ่งแล้วกัน กาลิโอฮะขึ้นมาเป็นสองดาวครับตังหมดแล้วฮะเดี๋ยวพักไว้เท่านี้ รอบนี้ครับเจอกับ Invoker ฮะสามดาวทาลิกแล้วก็มีอาลีมาแล้วน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะครับถ้า Kai'Sa เราไม่สามดาวในเร็วๆนี้นี่ก็จะมีสิทธิ์แตกนะครับอ่ะเป็นยังไงฮะในรอบนี้ไซออนนี่เข้าร่างสองแล้วนะครับตายไปแล้วหนึ่งร่างยังไม่สองดาวฮะตายเร็วไปหน่อยอาลีเราก็ skill ไปแต่ทำอะไรได้ไม่มากฮะไม่มี item ให้เท่าไหร่ missile Kai'Sa อีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหเก็บไม่ไหวฮะยังไงฮะรอดไม่รอดครับหนีออกมาและก็ยังฆ่าไม่ไหวฮะเหลือ Kai'Sa สุดท้ายแล้ว skill โอ้โห เหลือแปดแต้มครับ อ่ะไลฟ์มาแล้วนะครับ ได้มา Invoker ขั้นหนึ่งครับเดี๋ยวเราขายอาลีทิ้งไปฮะอาลีไม่ค่อยมีอะไรเลยวันนี้ ส่วนไลท์ฮะ skill ก็คือจะได้ stun ด้วยนะครับ ได้ damage ด้วย อ่ะ จัดไปครับ เรียบร้อยดิ โอเค โอเค แปดสิบเอ็ดแต้มจะเก็บหมดหรือเปล่า <laughs> อยู่ที่ Kai'Sa แล้วนะฮะ ขายเชนทิ้งไปครับ เดี๋ยวรอบต่อไปเอ่อเลเวลต่อไปไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะ เพราะว่าเราแพ้ไม่ได้แล้ว อาจจะต้องใช้ป๊อปปี้ยาวๆนะครับ หรือว่าเดี๋ยวตัวที่ห้าใส่เป็นตัวอะไรก็ได้แล้ว โอเคครับ ได้มาช่วยชีวิตหน่อยครับแปดแต้มสุดท้าย ดู item กันหน่อยฮะ item อ่า เดี๋ยวเป็น item แนวหน้าแล้วกันครับ ให้กับไซออนฮะ ไซออนของเราจะได้มีสาม item ครบ มันจะได้ item แสงมาด้วยฮะฟิโอราเนี่ย damage จะ drop ลงไป ค่อยไปหา item ใหม่ให้ครับ ในช่วงวงล้อถ้ายังอยู่นะ อ่ะ เก็บตังค์ครับ ไปที่เวลเก้า อาริตอนนี้ได้โชจินเพิ่มขึ้นมาฮะ mana ก็จะเร็วขึ้นมาครับ ไหนจะมีไอ้นี่อีก Invoker อีกนะ ลองดู skill Kai'Sa ครับมาฮะ โอ้โห missile ลูกละสองแปดห้าครับ อาจจะดูไม่เยอะฮะ แต่หลายลูกครับ ตอนนี้สามดาวมันก็ยิงยี่สิบห้าลูก ซึ่งก็เก็บกวาดไปได้ค่อนข้างดีฮะ เสียดายแค่ไม่มี cri เอาวะ มีลุ้นสามดาวอีกตัวฮะ จาวานขาดอีกสามตัวครับ วันนี้เล่นตัวสี่บาทดีกว่า สี่บาทสามดาว แต่คงไม่ล้างบอร์ดนะครับ เพราะว่า damage ไม่ได้เวอร์เหมือนห้าบาทนะฮะอ่ะรอบนี้ครับเขาได้สามดาวเพิ่มมาอีกสองตัวฮะ กาลิโอกับโซลากะ และตอนนี้ไซออนเข้าไป stun แล้ว อาลีเขาก็ skill มาแล้วครับ แต่กวาดไปได้ไม่เท่าไหร่ฮะ ยังหนึ่งดาวอยู่ยังไม่แรงมากครับอ่ะยังคงชนะได้อยู่ ว่ามันน่ากลัวมากเลย ผมสุ่มเลยดีกว่า ไปเก้ากลัวจะไม่ทันนะครับ กลัวจะไม่ถึงเก้าจะแตกก่อนนะ หาจาวานครับให้สามดาวขาดอีกสามตัว โอ้โห อย่างแย่ อยากได้สตันแปดวิจังเลย นี่ขายห้าบาทหาสี่บาทแล้วเนี่ย ไม่มีนะฮะ โอเค เซ็งเลย นึกว่าจะเจอบ้างครับ ไม่ได้ลุ้นเลยนะฮะ เดี๋ยวถ้าอาลีเขาสองดาวนี่คือจะงานหยาบอยู่นะ อ่ะ อันนี้คือคาม่าก็จะสามดาวครับขาดอีกหนึ่งตัวนะฮะ แต่ item ของคาม่าไม่มี ไม่รู้ว่าจะของอาลีมาหรือเปล่านะ อ่ะ รอบนี้ครับยังคงชนะอยู่หรือเปล่า skill มาครับ ปิ้ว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 โอเคฮะ ได้อยู่ แนวหน้าได้ของแสงมาครับ มันก็เลยยืนได้นานด้วยฮะ วอร์ม็อกแสงนี่ได้ฮิวเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดเลย item ครับอยากได้ไททันจังเลย แต่เป็น light ครับซึ่งหายนะฮะ โอเค งั้นก็ไปนู่นแล้วกันนะครับ เจาะเกราะกายภาพนะ ไอฟิโอล่าได้ได้ตีง่ายขึ้นครับก็ให้ตัวเองไปอ่ะแต่ฝั่งเขาได้ไร้สองดาวมาด้วยนะฮะส่วนเราต้องหาจาวานอีกสามตัวครับไม่เจอเลยฮะโอ้โห โอ้โห ไม่มีมีเคซันเต้ก็ตัวห้าบาทสองตัวของเราสามตัวเลยดีกว่านะครับไม่สองดาวกันเลย อืมอืมฟิโอร่าขายไปเมื่อกี้เจออีกแล้วจาวานหายากจังวะ อ่ะตอนนี้ฟิโอร่าเราได้เจาะเกราะเพิ่มมานะครับเจาะเกราะศัตรูในระยะสองช่องเลยจริงๆน่าจะให้ตัวแนวหน้าฮะแต่ผมว่าให้ฟิโอร่าไปเลยแล้วกันครับไหนๆก็ขาดไอเทมอีกช่องหนึ่งฮะรอบนี้ครับยังคงเก็บชนะได้อยู่หรือเปล่านะอ่ะเจาะได้ง่ายขึ้นนิดหนึ่งอาริยังไม่สองดาวครับคาม่าก็ยังไม่สามอ่ะโอเคอีกรอบหนึ่งฮะเราจะจบเกมละ แต่จบไม่สวยดิไม่ได้ตันแปดวิฮะจะล้างบอร์ดก็กระไรอยู่ <laughs> เดี๋ยวจะแตกเองฮะโอ้โหไม่มีเลยอาจารย์วานฝั่งเขาก็ไม่ได้เล่นนะไม่ได้ดองตัวเลยผมสุ่มไม่เจอเอง อืมคาม่าขึ้นสามแล้วครับฝั่งนู้น ก็รวมทั้งหมดสามดาวสี่ตัวสรุปว่าคาม่าก็ไม่มีไอเทมฮะไอเทมก็ยังคงอยู่ที่อาริซึ่งแน่นอนครับดีกว่าฮะอาริดีกว่าแต่ตอนนี้หนึ่งดาวครับยังไม่สองเลยอ่ะ skill อาริมาครับกวาดไม่ได้ฮะแต่ฝั่งเราก็เจ็บหนักอยู่เหมือนกันนะเนี่ยรอบนี้เหลือตัวน้อยมากเลยครับไม่ค่อยสบายเหมือนก่อนก่อนหน้านี้แล้วนะอ่ะตอนนี้จาวานเรากำลังจะแตกแล้วนะครับ Kai'Sa เหลือตัวสุดท้าย damage ของเราฮะหนีออกไปเรียบร้อย โอเคครับวันนี้อยู่กันกับ Kai'Sa ที่มีแค่ Challenger อันเดียวฮะตอนแรกจะทำ Kai'Sa เดมาเซียแต่ดูเหมือนจะไม่ work นะสัญลักษณ์เดมาเซียมันให้ตัวแนวหน้ามัน work กว่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้ไอเทมแสงมันไม่สุ่มแบบทุกรอบแล้วนะครับมันจะออกมาเป็นอย่างเดียวเลยซึ่งในกรณีนี้เนี่ยถ้าเรามี Jewel Lotus ที่เป็น Augment ฮะทำให้ Critical ด้วย skill ได้มันก็คุ้มอยู่แต่เกมนี้ไม่มีนะครับผมใส่ไอเทมแบบนี้น่าจะดีกว่าและไอเทม damage ผมเยอะด้วยนะครับแนวหน้ามันไม่ได้ใช้เอาสัญลักษณ์ไปให้ตัวแนวหน้าดีกว่านะครับอ่ะวันนี้จบไว้เพียงเท่านี้ฮะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าหากคุณชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับและขอบคุณผู้สนับสนุนตามรายชื่อบนหน้าจอนี้เลยขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ